สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มาเจอกันกับแตงโมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แตงโมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูความสวยความงามเกี่ยวกับพุดน้ำบุษย์นะคะ ไม้ตระกูลพุดนี่ก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะ ปัจจุบันก็พุดก็มีหลากหลายสายพันธุ์ พุดน้ำบุษย์ พุดสามสี พุดจีบ พุดซ้อน พุดกุหลาบ พุดบางใหญ่ต่างๆมากมายนะคะ หลายชนิด วันนี้แตงโมก็จะพามาชมที่ ในตระกูลพุดแตงโมชอบที่สุดคือพุดน้ำบุษย์ค่ะ พุดน้ำบุษย์มีเสน่ห์ก็คือในหนึ่งต้นเขาสามารถเปลี่ยนได้สามสีค่ะ ช่วงที่เขาบานใหม่ๆก็จะเป็นสีนี้นะคะ ขาวอมเหลือง ถ้าตอนเช้ามืดก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะ อันนี้ก็เริ่มสายแล้วถ่ายตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งตอนเย็น อันนี้เรามาดูกันนะคะ ช่วงเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สายๆหน่อย เกือบเย็น ก็จะเป็นออกเหลือง แล้วก็ ช่วงที่บานได้สองวันก็จะเป็นนี่แหละค่ะ เหลืองอมส้มเข้มสวยมากๆค่ะ แล้วก็ดอกของเขาก็จะ บานเต็มต้นนะคะ ฤดูของเขาก็จะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสน่ห์อย่างคือเป็นไม้กระถางค่ะ แตงโมปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ ไม่ได้ว่าที่ใหญ่โตมโหฬารมากมายนะคะ เป็นไม้พุ่ม ที่แบบว่าสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางแล้วก็ลงดิน ปลูกลงดินนี่เราก็จะได้ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดอกของเขาก็จะดกปริมาณตามต้น พุดนี่นะคะ ถ้าต้นใหญ่ของเขาก็จะ ดอกของเขาก็จะดกตามต้น แล้วก็มีดอกปริมาณมากนะคะ อันนี้แตงโมก็ดูแลอย่างดีโดยการใช้ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ โรยลงไป ปัจจุบันก็ละลายหมดแล้วนะคะ ใส่เดือนละครั้งค่ะ เราก็จะได้เห็นดอกตลอด พุดเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือการเห็นดอกตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือออกดอก กลิ่นของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่น หอมอ่อนๆ แล้วก็จะหอมมากๆช่วงเย็นๆนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของพุดน้ำบุษย์ที่น่าปลูกมากมายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นไม้มงคลที่ทำให้เจ้าของบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ นี่ค่ะ ขนาดในกระถางนะคะ ดอกของเขาก็ออกทีประมาณสามสิบ สามสิบสี่สิบดอกนะคะ ต่อเที่ยวหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ให้ดอกดกแล้วก็สีสันสวยงาม ลองหามาปลูกลองปลูกกันนะคะ